โอเคค่ะ มาต่อกันที่ในส่วนของทางที่เราจะเดินไปพระธาตุวัดสันป่ายางหลวงกันนะคะ เนี่ยเราเดินเข้ามาทางด้านข้างๆในส่วนของพระอุโบสถแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เดินไปตรงไหนก็ หยุดสายตาไม่ได้เลยจริงๆนะคะ คือมันมีความสวยงามอ่อนช้อยไปหมดนะคะ ทุกจุดไม่ว่าจะเป็นระเบียง ข้างฝาประตู หรือแม้กระทั่งเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยซุ้มๆไฟต่างๆที่อยู่ตรงบริเวณรอบเนี่ยเห็นไหมคะมันก็มีความสวยงามของมันไปในในรูปแบบของการก่อสร้าง อย่างที่บอกว่าวัดนี้เขา สร้างแบบศิลปะร่วมสมัยก็คือเป็นแบบล้านนาแต่ว่าประยุกต์กันระหว่างกับใหม่กับเก่านะคะ ต้อง เป็นคุณูปการ อันสูงสุดนะคะของ พระครูอินทระนะคะ ท่านผู้ที่ออกแบบก่อสร้างในส่วนของวัดนี้นะคะ คือกี้ไม่รู้หรอกนะว่าจริงๆแล้วอ่ะก่อนหน้านี้ที่จะเป็นในส่วนของวัดสันป่ายางหลวงแห่งนี้เคยเป็นวัดอะไรมาก่อนนะคะ ข้อมูลเชิงลึกๆเนี่ยเรายังไม่มีข้อมูลมากพอ แต่ว่าหลักๆเนี่ยในส่วนของวิหารห้าชั้น หลังคาห้าชั้นด้านที่เราไปเมื่อสักครู่นี้พระครูอินทราท่านเป็นผู้ออกแบบก่อสร้าง แล้วก็ได้รับรางวัลนะคะ ก็เลยทำให้วัดเนี้ย เหมือนกับมีสิ่งก่อสร้างที่ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ แต่จริงๆก็โดดเด่นทุกอันนะเท่าที่พี่มองเนี่ย เนี่ยอันนี้เรามาถูในในเรื่องของทางที่จะเดินเข้าไปในในเอ่อเขาเรียกอะไรนะคะ พระธาตุ สันป่ายางเอ้ยพระธาตุสันป่ายางหลวงอ่าเดี๋ยวเราเดินเข้าไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ที่จะบอกว่า คล้ายๆพระธาตุหริภุญชัยเลยเนาะ คล้ายไหม คล้ายๆแต่ว่าไม่ใช่นะตอนแรกที่ที่เดินเข้ามาทีแรกอะกี้ยังเข้าใจว่าตรงเนี้ยเป็นการจำลองพระธาตุหริภุญชัยเอามาไว้ที่นี่เลยนะยังเข้าใจอย่างนั้นเลยนะเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ นะคะพระธาตุก็จะมีในส่วนของฉัตรเห็นไหมคะแบบนี้นะคะสี่ด้าน นะคะแล้วก็ในส่วนของพระธาตุก็จะเป็นการก่อสร้างเป็นเจดีย์ทรงเขาเรียกอะไรนะคะ คือด้านล่างอ่ะจะเป็นเหลี่ยมนะแต่ว่าด้านบนอ่ะจะเป็นทรงทรงแบบหนึ่ง สองสามสี่ใช่ไหมคะเป็นแบบทรงระฆังคว่ำอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะเรียกชื่อก็ไม่ค่อยจะถูกนะคะเนี่ย นะคะแล้วก็ข้างบนก็จะมีฉัตรห้าชั้นอยู่ด้านบนยอดนู่นปูนๆนะคะข้างบนอยู่ด้านนู้นเลยนะคะ สวยงามแท้ๆนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็ด้านข้างๆนะคะก็จะมีพระ นะคะแล้วก็จะมีเนี่ยเป็นซุ้ม เป็นพระพุทธรูปอยู่แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อย่างที่บอกค่ะอารมณ์เหมือนเดินอยู่ใน เอ่อ เจดีย์พระธาตุหริภุญชัยเลยนะคะ ถอดแบบกันออกมาเลยนะคะแต่ว่า ก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าที่นี่ไม่ใช่พระธาตุหริภุญชัยแต่เป็นพระธาตุวัดสันป่ายางหลวงนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้แดดดีจริงๆนะคะ สมการรอคอยนะคะ เรามาลำพูนได้สองสามวันแล้วนะคะ กี้เนี่ยมาเนี่ยคืออากาศมันครึ้มๆนะคะ วันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราได้แบบมากลางแดดแบบนี้เห็นไหมคะ แดดจัดๆอย่างเงี้ยบางทีเราก็จะได้ภาพสวยๆนะคะ ทุกจุดมันก็ดูชัดเจนไปหมด เนี่ยค่ะ สวยจริงๆนะคะ นี่นะคะ ในส่วนของสถานที่บางที่น่ะก็จะขึ้นไปไม่ได้นะคะ อย่างที่บอกว่าตอนนี้วัดเขามีการบูรณะนะคะ บูรณะอยู่แล้วก็ บางจุดก็ขึ้นไปได้นะคะ แต่บางจุดก็ขึ้นไปไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราเดินได้เท่าที่เราเดินนะคะ สวยมากเลยเห็นไหมคะ งามจริงๆ สวยมากเลยค่ะ ใครที่มาลำพูนอย่าลืมแวะมาที่วัดสันป่ายางหลวงแห่งนี้ด้วยนะคะ ซุ้มประตงประตูเนี่ยวิจิตรบรรจงไปหมดเลยนะคะ สวยจังเลยอ่ะ <laughs> หลายคนอาจจะบอกว่า เบื่อมึงมากเลยมึงสวยตลอดเลยก็มันสวยจริงๆนะคะมันสวยจริงๆอ่ะคือเราก็ไม่รู้จะนิยามคำไหนมาใช้นะคะแล้วก็ สวยจริงๆแล้วก็ที่สำคัญสถานที่แบบนี้นะคะคือ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะคะทุกคนต้องมาเองนะคะ อย่างที่บอกว่าการมาวัดการมาเอ่อกราบไหว้สักการะพระพุทธรูปหรือว่าเข้ามาทำบุญในวัดหรือประมาณนี้คิดว่ามันเป็นการสืบทอดในส่วนของพระพุทธศาสนานะ อย่างน้อยเราก็จะได้แบบ ทำให้ศาสนาของเราเนี่ยอยู่ยั้งยืนยงอยู่กับเราไปนานๆนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วศาสนาพุทธก็อยู่กับเรามาเท่าไหร่ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีใช่ไหมปีนี้ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะคะ สวยจังเลยอ่ะนะคะ โอเคเดี๋ยวเราเดินไปตรงจุดอื่นบ้างนะคะ จริงๆเราก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ เดินเราเดินเกือบครบแล้วแหละนี่เป็นทางออกในส่วนของพระธาตุสันป่ายางหลวงนะคะในประตูทางออกเนี่ยค่ะให้ดูอีกทีนึง เห็นไหมคะ โอเค ไปเดี๋ยวเราไป ตรงอื่นกันบ้างดีกว่านะคะอันนี้เป็นในส่วนของ อันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะคะน่าจะเป็นพระอุโบสถหรือว่าเป็นอะไรทุกอย่างในวิหารแต่ว่าอันนี้เข้าไปไม่ได้นะคะเพราะด้านในเขากำลังทำกันอยู่นะคะอันนี้เข้าไปไม่ได้เลยจริงๆนะคะ โอเคค่ะ งามแท้ นะคะ โอเค